นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เอ๊ะเมื่อวานนี้ท่านสันทนประยูรรัตน์ปรากฏตัวไหม
อืม
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นข่าวนะคะ
อ๋อตั้งแต่วันที่ไปรับตู้ห่าว
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ควบคุมตัวมายานาวาแล้วเรียกฮาวฮาว
ค่ะ
จากนั้นขึ้นไปบนโรงพัก แล้วปรากฏว่าตำรวจบอกไม่ให้พบเพราะว่าตู้ห่าวไม่ได้อยากพบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่ตรงนั้นนะ คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ล่ะก็ไม่ปรากฏตัวเนี่ย
ค่ะ
อ๋อแต่คุณชูวิทย์แกโพสต์ใช่ไหม
เคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะเขียนข้อความบอกว่าจบภารกิจแต่ยังไม่หมดหน้าที่
อืม
เสมือนหนึ่งผมอยู่ที่บ้าน ยืนที่หน้าต่าง แล้วมองเห็นขโมยกำลังปีนเข้าบ้านของเพื่อนบ้านผม หน้าที่ผมคือสังเกตและแจ้งตำรวจ เมื่อตำรวจมาจับขโมยได้ เป็นอันว่าภารกิจของเพื่อนบ้านที่ช่วยกันดูแลได้จบไป
แต่
หน้าที่ยังไม่หมด หากพบขโมยอีกก็ต้องช่วยอีก
คุณชูวิทย์เขียนโดยสรุปบอกว่าทุนจีนสีเทาให้ข้อมูลไปตำรวจแล้วและเชี้เห็นอันตรายของมาเฟียทั้งห้ากลุ่มแต่แรก ยังมีบางเรื่องที่ผมไม่อาจพูดได้แต่แนวทางผมชัดเจนคือมุ่งไปเรื่องยาเสพติดที่รับไม่ได้และเชื่อว่าคงไม่มีใครรับได้ ต้องเดิมพันเดินหน้าชนทุกวิถีทาง เป็นบุญของบ้านเมืองที่มีผู้ใหญ่ที่เห็นประโยชน์และสนับสนุนให้จบภารกิจนี้ลงได้ แม้จะมีเพื่อนบ้านเลวๆพยายามจะบอกว่า
ไอ้หัวขโมยทำร้ายสังคมเนี่ยเป็นคนดี โดยตะโกนออกสื่อขัดขวางการแจ้งตำรวจของผม และหวังเพียงประโยชน์จากหัวขโมยนี้มาแบ่งปันทรัพย์สินที่ได้มา
อืม
แต่เชื่อว่าสังคมคงทราบและดูออก
คุณชูวิทย์เนี่ยเขียนระบายว่าการล้ำเส้นไปถึงยาเสพติดยังมีเรื่องอีกมากมายแต่ไม่ใช่ภารกิจของผม ถ้าจะทำบ่อนก็ทำไปสังคมยังพอรับได้กับอิทธิพลเทาๆที่สังคมไทยเคยชินแต่ถ้าเป็นเรื่องยาเสพติดมันยอมกันไม่ได้ ทุกคนมีหน้าที่ต้องช่วยกันเพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง มาเฟียจีนเหล่านี้ทำตามอำเภอใจด้วยการสนับสนุนของผู้ใหญ่ในบ้านเมือง จะหลับหูหลับตากับเรื่องอะไรก็ได้แต่นี่เป็นยาเสพติด ถ้าท่านยังปล่อยให้ทำแล้วนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นก็ระยำบัดซบเต็มที คุณชูวิทย์บอกต่อไปอีก คำสรรเสริญเยินยอตำแหน่งแห่งหนอำนาจวาสนามีมาแล้วไม่ช้าก็หมดไม่มีใครอยู่ตลอดกาล ทำอะไรไว้ก่อนไปต่างหาก ภารกิจจบแต่หน้าที่ยังไม่หมดในฐานะพลเมืองของสังคมจะกลับมาอีกครั้งเมื่อบ้านเมืองต้องการอย่างนั้นเหรอ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วคุณชูวิทย์เข้ามาเม้นเพิ่มเติมนะ
บอกผมจะจับกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างไม่กระพริบตา ดูซิว่าเงินทองสำนึกอะไรจะมีคุณค่าสำหรับบ้านเมืองนี้
โอ้ค่อนข้างจะดูเดือดท่านผู้ชม อาจจะเป็นภาคหนึ่ง ของกรณี ทุนจีนสีเทา The Movie หรือยังไง ยังมีภาคต่อไปอย่างแน่นอนช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ